ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเหมือนจะมีความเห็นไม่ตรงกันในรัฐบาลอิสราเอลเองด้วยหรอคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ครับ อันนั้นเป็นอีกประเด็นที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นเลย มีรายงานว่าแม้แต่นายกเนทันยาฮูเอง ก็ยังตกใจกับประกาศของกองทัพตอนแรก แล้วก็บอกว่าแผนนี้ยอมรับไม่ได้ในทีแรกด้วยซ้ำ ขณะที่รัฐมนตรีสายขวาจัดอย่างเบนประเด็น ก็ออกมาประณามไอเดียเรื่องพักรบแบบเปิดเผยเลย มองว่านี่มันอ่อนแอยอมแพ้แรงกดดัน
อืม
ความไม่ลงรอยกันนี้ มันสะท้อนรอยร้าวลึกในรัฐบาลอิสราเอลเลยครับ มันคือความขัดแย้งระหว่างมุมมองของฝ่ายทหาร ที่อาจจะมองว่าวิกฤตมนุษยธรรมเนี่ยมันเป็นปัญหาด้านโลจิสติกส์นะ เป็นปัญหาภาพลักษณ์ระหว่างประเทศนะ ก็เลยเสนอทางแก้เชิงเทคนิคแบบพักรบทางยุทธวิธีออกมา กับมุมมองของนักการเมืองสายแข็ง ที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับการใช้กำลังทหารกดดัน Hamas ต่อไปเรื่อยๆ มองว่าเรื่องมนุษยธรรมเป็นเรื่องรอง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
นายกเนทันยาฮู ซึ่งพยายามประคองรัฐบาลผสมที่เปราะบางอยู่ ก็ตกอยู่ตรงกลางทำให้แนวนโยบายที่ออกมามันดูสับสน ขาดความชัดเจน แล้วสุดท้ายมันก็ล้มเหลวในทางปฏิบัติ นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยครับ ที่การพักรบครั้งนี้มันเปิดเผยออกมา
เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้วความล้มเหลวของการพักรบทางยุทธวิธีครั้งนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวโน้มในอนาคตบ้างคะ
มันเผยให้เห็นความขัดแย้งในตัวเองที่รุนแรงมากครับ คืออิสราเอลพยายามจะจัดการกับปัญหาภาพลักษณ์ แรงกดดันทางกฎหมายจากวิกฤตอดอยากที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องการจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางทหารที่เป็นต้นตอของปัญหานะครับ การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ทางโลจิสติกส์ในพื้นที่จำกัด ช่วงเวลาจำกัด มันไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตที่มันใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้ได้เลย การที่ความช่วยเหลือยังไปไม่ถึงเพราะสภาวะไร้กฎหมายที่เราคุยกันไป มันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่า ถ้าไม่มีการหยุดยิงที่มันครอบคลุมและก็ยั่งยืนพอที่จะฟื้นฟูความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยขึ้นมาได้บ้างเนี่ย การลำเลียงความช่วยเหลือในปริมาณที่มากพอ มันก็เป็นไปไม่ได้จริง ๆ ครับ
อืม